เจ้าจะต้องพัฒนาไปอีกขั้น
แล้วนี่ข้าไม่ต้องเป็นนักรบมังกรแล้วเหรอ
เจ้าต้องเป็นผู้นำทั้งจิตวิญญาณให้หุบเขาสันติ
จิตปล่อยวาง จิตปล่อยวาง อย่ามาบุกรุกนะไอ้ซีฟู้ด หยิบไก่วาง หยิบไก่ย่างวาง จิ้มแจ่วซอสหมาล่า ไม่มีแววรุ่งเลยโถ
ใต้ลุงคนโปรดข้า เมื่อข้าได้พลังกังฟูครบจากทุกปรมาจารย์เหล่าร้าย จะไม่มีใครกล้า
ดูหมิ่นพลังข้า แม้แต่ยอดจอมยุทธนักรบมังกร
เด็กๆระวังพลุพวกนี้ด้วยนะ
ความรุนแรงคือแสงแห่งความมัน
ทำไมอ้วนต้องช่วยเหลือ
เราร่วมกันโค่นมารกิ้งก่าแปลงกายได้ มังกรคือตัวตนของข้าสกาดูสไม่ใช่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณซะหน่อย
นั่นเจ้าถืออะไรอยู่
คุกกี้เหรอ อ้าว
เจ้าถูกเลือกให้เป็นยิ่งกว่าสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว
ฮ่า
จะจัดการไงดีอะรวดเร็วไร้เจ็บปวดยะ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 หรือช้าๆให้ทรมาน
ช้าๆให้ทรมาน
เจ้าเจอคู่ที่สูสีแล้วนางกิ้งก่า
เราไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วเจ้ากับข้า
ถอยไปขอตื้อตัวเองสักทีเถอะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟังคลิปรีวิวหนังที่ดูมานะครับ คลิปนี้จะมารีวิวหนังเรื่องกังฟูแพนด้าสี่ ก็เดินทางมาถึงภาคสี่เนาะสำหรับ ชีวิตของนักรบมังกร ภาคนี้ นักรบมังกรหรือว่าอโปเนี่ย จะไม่ใช่ เรื่องจะไม่ได้บอกว่าเป็นการพัฒนาตัวเอง ถึงขั้นสุดยอดขึ้นไป แต่ว่าจะเป็นการ เรียกยกระดับตัวเองเมื่อก่อนจะเป็นแค่นักรบมังกรใช่ไหมสู้สู้สู้บูบูบูแล้วก็ อาจจะมีการเคล็ดลับวิชาอะไรพวกเนี้ยที่ ฝึก แต่ภาคเนี้ย ก้าวอีกขั้นหนึ่งคือการไป เป็น
เจ้าจะต้องพัฒนาไปอีกขั้น
เรียกเป็นอาจารย์อ่ะเออนี่คือระดับอาจารย์แล้วภาคที่แล้วยังมีแค่ เจ้าสำนักอะไรประมาณเนี้ยแต่นี่คือ เหมือนปล่อยวางแล้ว คือข้ามความเป็น สุดยอดนักรบหรือว่าเจ้า เจ้าวรยุทธ์เจ้าจอมยุทธ์อะไรประมาณเนี้ย ภาคเนี้ย เราจะได้เห็นว่าอาโปเนี่ยคือกำลังค้นหาตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองยกระดับไปเป็นเหมือนแบบเหมือนอาจารย์อุกวยอ่ะอืม ที่ปล่อยวางมองโลกภาพรวมมองโลกอย่าง อ่าด้วยสัจธรรมอะไรเงี้ยปล่อยทุกอย่างเป็นไปตามวิถีชีวิตมันอะไรเงี้ยไม่ได้ จะต้องไปลงโดดลงไป เวทีประลองโดดลงไปต่อสู้เองเป็นการถ่ายทอดสิ่งที่รู้มาให้ลูกศิษย์ใช่ภาคนี้ต้องมีลูกศิษย์แล้ว เป็นการตามหาลูกศิษย์ดีกว่าอืม แล้วก็เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งคือทุกทีทุกภาคอ่ะตัวร้ายของภาคจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร จอมยุทธอ่าเก่งมีวรยุทธเก่งกาจแต่ภาคเนี้ยตัวร้าย มีอำนาจก็จริง เป็น จักรพรรดินี
ใต้ลุงคนโปรดข้า เมื่อข้าได้พลังกังฟูครบจากทุกปรมาจารย์เหล่าร้าย จะไม่มีใครกล้า
ดูหมิ่นพลังข้า
แต่ว่าความสามารถของจักรพรรดินีเนี่ยมีแค่ สามารถแปลงร่างเป็นคนอื่นได้ก๊อปปี้คนอื่นได้แต่ไม่สามารถก๊อปปี้วรยุทธ์ได้ สิ่งที่ จักรพรรดินีคนนี้ต้องการก็คือ ต้องการได้วรยุทธ์ของ พวก คนที่ตายไปแล้วอ่ะเออพวกที่เป็น สุดยอดอ่าจอมยุทธเรื่องชื่อในตำนานแล้วพวกนี้ทั้งใต้ลุงทั้งอาจารย์ สุดยอดวรยุทธ์ต่างๆที่ผ่านมาน่ะที่ผ่านผ่านมา แต่ว่ามันต้องมีอุปกรณ์ใช้ในการเปิด เปิดโลกวิญญาณเพราะว่ายอดยุทธคนที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยคือ พูดง่ายๆคือตุยไปแล้วอ่ะตุยเย่ไปแล้วอ่ะ ฉะนั้นวิธีการคือต้องเปิด ก็เรียกเป็นประตูสู่โลกวิญญาณแล้วก็ไปดึงเอา วิญญาณของพวก จอมยุทธในตำนานอ่ะมาขังไว้แล้วก็ใช้ เป็นการเรียกสูบพลังงานสูบวิชาของ พวกนั้นเข้ามาสู่ตัวเพื่อจะเป็น ยอดจอมยุทธหนึ่งในใต้ล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ปกครองทั้งแผ่นดินจีนเออ แล้วอุปกรณ์เดียวที่ใช้ได้คือไอ้ไม้เท้าของอาจารย์ อาจารย์อุกวยที่ยกให้กับ โบไปตั้งแต่ภาคภาคก่อนๆอ่ะอืม นั่นนะคือสิ่งเดียวที่สามารถเอามาใช้ได้แต่ว่าไม้เท้าเนี้ยมันจะต้อง มอบให้ เท่านั้นถึงจะเอาใช้ได้คือไปแย่งมาใช้ไม่ได้ฉะนั้น ไอ้ เจ้าจักรพรรดินีเนี่ยเลยวางแผนโน่นนี่นั่นส่ง ไอ้น้องเจินเข้ามาเพื่อที่จะมาตีสนิท เพื่อที่จะได้เอาคาถานี้มาให้แล้วก็เกิดเหตุการณ์เกิดการผจญภัยต่างๆนา สุดท้าย ก็ น้องเจินก็กลับมา เหมือนเหมือนคิดได้อ่ะเออคิดได้ไอ้ไอ้ ระหว่างทางที่ผจญภัยกันมาเนี่ยมันค่อยเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนจิตใจของตัวน้องน้องเนี่ยน้องจิ้งจอกเนี่ย น้องเจินเนี่ย เพราะว่าน้องเจินก็เป็นนี่ไงอ่าหัวขโมยลักเล็กขโมยน้อยอะไรเงี้ย ถูกจับได้แล้วก็ถูกปั้นถูก ค่อยบ่มเพาะสร้างให้เป็นเหมือนนินจาเออแล้วก็ไปแทรกซึมเข้า นู่นนี่นั่นแล้วมันก็ ใช้กลเม็ดวิธีต่างๆนาซื้อใจนู่นนี่นั่นจนสามารถเอามาใช้ได้จน มันมอบให้โดยตรงอะไรเงี้ยแล้วก็ปุ้มเปิดเผยว่าอ๋อ ไอ้น้องเจินเนี่ยมันเป็นลูกศิษย์ของไอ้ จักรพรรดินีคนนี้แหละ แต่พอ เอาเอาเข้าจริงๆความที่มันแบบ รู้สึกสนิทสนมซื้อใจกันมีแบบโมเมนต์ว่าเอ้ยซึ้งซาบซึ้งอะไรเงี้ยก็เลย กลับมาช่วยน้องเจินกลับมาช่วยอโปเพราะว่าอโปถูกขังอยู่แล้วก็ช่วยกันล้มช่วยกันโค่น จักรพรรดินีคนนี้แล้วก็เรื่องก็จบปุ๊บ สนุก ถามว่า มีอะไรให้ติไหม เอาจริงก็ไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่ามันหนังมันสนุกอยู่แล้วมันสามภาคที่ผ่านมาเรารู้เลยว่ามันโคตรสนุกเลย คือมันไม่มีอะไรต้องกินเลยมากบรรยากาศความเป็น วิทยายุทธ ความเป็นกำลังภายในอะไรเงี้ยเรามีให้เห็นเรารู้เลยว่าหนังอันนี้มัน มันโดดเด่นเรื่องนี้ การผจญภัยความตลกของอโปเลยคือไม่ลดลงเลย สามภาคที่แล้วเป็นไงก็เหมือนเดิม มีมุกตลกผมไม่รู้เป็นที่การพากย์หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเป็นก็ขอชื่นชมแล้วกัน ทั้งภาคตลกทั้งมุกฮาฮาในเรื่องอะไรเงี้ย แต่ที่สงสัยคือสงสัยมาตั้งแต่ภาคแรก จนภาคนี้แหละไอ้หมีแพนด้าเนี่ย เราจะเห็นทุกภาคเลยมือเป็นเหมือนนุ่มๆนิ่มๆอ่ะอุ้งๆมือเล็กๆน้อยๆมีนิ้วไม่หน่อยเดียวแต่ว่า มันสามารถเกาะโน่นเกาะนี่เกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่ได้เออ ตก จากอ่า อาคาร หอนั่นหอนี่หรือว่าหน้าผา มันสามารถเกาะได้ไงวะ เออไม่ร่วงนะหรือติ่งมือเกาะอีกหน่อยนึงทั้งที่มือมีแค่นั้นน่ะ นั่นคือความสงสัย เป็นสงสัยแบบไม่ได้คิดอะไรมากนะเออ ก็รวมๆเรื่องสนุกดี บันเทิงเลยอะบอกให้ เป็นกังฟูแพนด้าที่ไม่ได้ drop ลงจากมาตรฐานเดิมเลยสนุกเหมือนเดิม ชอบ ยิ่งพ่อของ อาโปใช่ไหมชื่ออาเปิงอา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 ปิงอาปิงอ่าไก่พ่อแพนด้าอีกคนนึงชื่ออะไรจำไม่ได้อาสักอย่างเนี่ย เออมีเล่นมุกกันมี หยอดมุกกันมีช็อตฮาแล้วก็ไอไอเรื่องการอำการเซลอาจารย์ชิฟูเนี่ย ก็มีอยู่เรื่อยเออเนี่ยคืออีกหนึ่งเสน่ห์ของ ของเรื่อง กังฟูแพนด้ามาทุกภาคก็จะมีอย่างเงี้ยแซวอาจารย์อำอาจารย์อย่างเงี้ยอืมแล้วก็ภาคนี้ได้เห็นใต้ลุงด้วย ตัวละครเราคิดถึง ก็ ไม่ผิดหวังกับการเข้าไปดูสนุกสนาน หัวเราะได้เลย เป็น แอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าเออเขาทำมาตรฐานดีมากเลยเนาะ คุ้มกับการรอคอยคุ้มกับการเข้าไปดูก็แนะนำครับกังฟูแพนด้าภาคสี่ ใครสนใจก็ไปดูได้ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีคร
พูดถึงใครอะ
ด้านับนกลายร่างกิ้งก่าแปลงกาย
บ
แล้วนางอยู่ที่ไหนอะยายยายกิ้งก่าแปลงกายอะ
เดี๋ยวพาไปถึงหน้าบ้านเลย
ฝ่าทั้งกองทัพเนี่ยนะ
งั้นเราต้องสร้างกองทัพบ้างแล้วล่ะ
นี่มันที่ไหนอะ
รังของเหล่ายอดมิจฉาชีพ
เจ้าเป็นโจรที่ถูกล่าเหรอ
เสียงเหมือนอึ้งเลยอึ้งใช่ไหมล่ะ
เด็กๆระวังพลุพวกนี้ด้วยนะ
ความรุนแรงคือแสงแห่งความมัน
ทำไมอ้วนต้องช่วยเหลือ
เราร่วมกันโค่นมารกิ้งก่าแปลงกายได้นะมังกรคือตัวตนของข้าสกาดูสไม่ใช่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณซะหน่อย
นั่นเจ้าถืออะไรอยู่
คุกกี้เหรอ
เจ้าถูกเลือกให้เป็นยิ่งกว่าสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว
จะจัดการไงดีอะรวดเร็วไร้เจ็บปวด หรือช้าๆให้ทรมาน
ช้าๆให้ทรมาน
เจ้าเจอคู่ที่สูสีแล้วนางกิ้งก่า
เราไม่ต่างกันเท่าไหร่แล้วเจ้ากับข้า
ถอยไปขอตื้อตัวเองสักทีเถอะ
กังฟูแพนด้าสี่
ฮ่าฮ่า